การตรวจเช็คสัญญาณของเซ็นเซอร์ VSC ที่สวิตช์กุญแจตำแหน่ง Off คันเกียร์อยู่ในตำแหน่ง P หมุนพวงมาลัยให้อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลาง ใช้เครื่องมือพิเศษต่อขั้ว TS และขั้ว CG ของขั้วต่อ DLC3 สตาร์ทเครื่องและตรวจเช็คการกระพริบของหลอดไฟเตือน หลังจากการติดตั้ง ECU และการติดตั้งเซ็นเซอร์ตัวใหม่ ให้ติดเครื่องยนต์และจอดรถอยู่บนพื้นราบเป็นเวลา 3 วินาทีขึ้นไป โดยให้การเบี่ยงเบนของตัวรถมีค่าเท่ากับ 0 ตรวจเช็คเซ็นเซอร์ตรวจจับมุมเลี้ยว โดยหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายหรือขวาจนสุด แล้วหมุนกลับมาไว้ตรงกลางเหมือนเดิม ตรวจเช็คเซ็นเซอร์ตรวจจับอัตราเบี่ยงเบนของตัวรถ โดยเข้าเกียร์ D ที่ความเร็วประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วขับรถเลี้ยวไปทางซ้ายหรือขวา 90 องศาขึ้นไป แล้วขับเลี้ยวตีวงไว้ที่ 180 องศา และเมื่อเลี้ยวเสร็จแล้ว ตำแหน่งรถต้องอยู่ภายในรัศมี 180 บวกลบ 5 องศาของจุดเริ่มต้น และในขณะทำการทดสอบ ต้องระวังอย่าให้ล้อรถหมุนฟรี จากนั้นจอดรถแล้วเข้าเกียร์ P ตรวจเช็คว่าเสียงเตือน VSC ต้องดังขึ้นเป็นเวลา 3 วินาที ถ้าเสียงเตือนไม่ดัง ให้ตรวจเช็ควงจรไฟเตือน VSC และเซ็นเซอร์ซ้ำอีกครั้ง ใช้เครื่องมือพิเศษต่อเข้ากับขั้ว TC และ CG ของขั้ว DLC3 จากนั้นตรวจสอบดูการกระพริบของหลอดไฟเตือน VSC